สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวาซิตี้บาง บวกหนาปานกลางนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ
ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าค่ะน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
อ่ะ
ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ
จ้ะ
เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
อ่าอันนี้เราประมาณคร่าวๆให้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะประมาณก่อนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเรานับให้อีกทีหนึ่ง
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จ้ะ
มันอาจมัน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 เป็นความสวยแล้วแหละ น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วอะเป็นหนาหนาปานอ่าเป็นบาง
ยังไงคะพี่เอลคะ ค่ะ อ่ะ
บวกหนาปานกลาง
อ่านะคะ
บวกเป็นทั้งผ้าสักการะซื้อกระสอบเดียวแถมมาหมดเลย
แขนหนัง คุ้ม
คุ้มเลย
เรียกได้ว่ารวม
รวมมาค่ะ
รวมวาซิตี้รวมวาซิตี้แล้วก็มีแค่
ใช่ค่ะ กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะป้า
กระสอบนี้กระสอบเดี่ยวนะจ๊ะ
ดลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้เป็นแบบว่าสักการะเป็นบาง
ค่ะ
เป็นหนาปานกลางเอากระสอบนี้เลยลูกค้าจ๋าเรียกร้องแล้วนะ
ค่ะ
มาแล้วนะลูกค้าจ๋ามาแล้วนะคะป้าทำไมแท้
อ่าสวยมากเอาตัวเดียวกันไหมนี่
ค่ะ ไหนคะ
อันเดียวกันเลย
เอออันเดียวกันอันเดียวกันค่ะ
อ่านะคะลูกค้าค่ะอันเดียวกันเลยนะคะอันนี้ก็จะค้ามาทั้งผ้าล่มเนื้อผ้าสเวตเตอร์เนื้อผ้าสกลาดนะลูกค้าค่ะค้าค้ามาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอาง่ายๆเป็นรวมๆ ถ้าเป็นแบบว่าแบบนี้เยอะๆ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนเขาอาจจะเพิ่มนะ เราขออนุญาตประมาณ
จ้ะ อ่า
หกสิบอ่าหกสิบ แปดสิบ ตัว ต้นทุนต่อชิ้นพี่ตีไปประมาณ แปดสิบ บาท แปดสิบห้า บาท
อ่า
อันนี้ประมาณการก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้อีกรอบตรงอ่าอ่าตอน
ใช่แล้ว
อ่าไลฟ์สดจบนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าได้นะ
สวยอยู่นะ
ได้อยู่นะ
สวยนะคะลูกค้าค่ะเนาะ
คุ้มอ่ะพี่ว่าคุ้มนะ เพราะว่าหมวดนี้ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์มาหมดนะ
เข้ารวม ใช
เรื่องทรงเรื่องไซ่ส์ผ้าบงผ้าบางผ้าหนาปานกลางมาหมดอ่ะลูกค้าที่แบบว่าอยากได้เป็นแบบนี้แนะนำ
โอ้ย คือใส่สีแดงเนาะวันนี้เนาะ
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
อ่ะ อ่าเดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่
ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้ว
อ่า
อ่ามาแล้วนะคะ
นะคะเราก็จะไปไปมามานิดหน่อยนะคะสัญญาเราชอบเดินทาง <laughs> อ่า
ใช่ ค่ะ ไปไปมามานี่หมายถึงว่า พอฝนจะมาปุ๊บ
อ่ะ
หายก่อน
ใช่
ฝนหยุดเรามา
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะอุ้ยลายนี่ก็สวยแท้
อ่า มีบ้างนะคะ คุ้มมาเนาะแล้วมันแบบ
ป้า ลายสกรีนสวยๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะอันนี้ของเอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
พี่เอ๋หนูเห็นซาร่าแวบๆหนูเห็นซาร่าแวบๆค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่าตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม มีมาซารงซาร่ามีมานะคะหญิงใส่ได้
อุ้ย
ใช่ใส่ดี
ก็เท่แหละลูกค้าค่ะ
สีดำเลี่ยมมาเลย
อ่ะสวยเลย
คนค่ะ คน
โอ้ย
คน คนค่ะ
มีสีเขียวอยู่มีสีเขียวอยู่
โอ้มีเขียวตัด มีเขียวตัดนะคะ
สีเขียวตัดนิดหน่อยนะคะ
อ่า มีเขียวตัดมา
น้ำน้ำค่ะ
เขียวตัดมารูปข้าวแบบนี้มีมา
น้ำนึกว่าตัวเองอยู่ในรีวิวนะคะอุ้ยสวยวะซาน
อ่า ต้นมะพร้าวแบบนี้มีมา
ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบเน้นย้ำอีกรอบ มีเป็นผ้าบาง
จ้ะ
ผ้าหนาปานกลาง
จ้ะ
เน้นผ้าสักราด
อ่ะ
อ่า เป็นผ้าหนาก็ว่าได้นะคะลูกค้าขาค้าหมาดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงราคาเราก็คุ้ม
อ่า
เรื่องไซส์นะอเมริกาก็จริงแต่ว่าไซส์บ้านเรานะ
สวยเนาะ
พอดีพองาม ไซส์ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะคะอาจจะมีเล็กแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีใหญ่มาบ้างแต่ว่าราคาเราก็คุ้มนะคะ
อ่า รวมรวมมาให้แต่โดยรวมแล้วคือคุ้ม คือคุ้มนะคะอุ้ยบางคนอ่ะลูกค้า
ใช่ ค่ะ
คือรอคือเท่ดีแท้
ได้เลย ยิ่งรื้อยิ่งสวย
เนาะ
แล้วมันเป็นทรงใส่ได้หลากหลายหลากสไตล์นะคะ
ค่ะ
ใส่กันแดดกันร่มใส่คุ้มได้เลย หรือแบบว่าบางตัวผ้าสักหลาดยิ่งทำได้ราคานะ
ยังไงคะพี่แอม
บางตัวขายได้เป็นสี่ห้าร้อย
อ่ะ
บางตัวเอาไปอัพเป็นหลักพันแต่ก็แล้วแต่ตลาดทางนี้ทางนั้นให้ลูกค้าลองศึกษาตลาดก่อนนะค่ะ
ได้เลย อาใช่แล้วนะคะ ราคาแต่ละตลาดจะไม่เท่ากันนะคะลูกค้าค่ะเราควรศึกษาตลาดก่อน
จ้าค่ะแล้วก็ราคาแต่ละตลาดไม่เท่ากัน แล้วก็ราคาแล้วแต่ลูกค้าด้วยนะค่ะ
อุ้ย ใช ค่ะ อุ้ย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นยังทรงเป็นโครงของวาสดี
ยังไงคะ อ่าอุ้ย
อาจจะเป็นแบบว่ามีฮูดเข้ามาบ้างนะคะ
อ่าตัวนี้เป็นของ เอ็น เอฟ แอล เลยนะคะ น่าจะเป็นเสื้อ
กระสอบนี้ค่ะอ่า
อ่า มีลูกค้า F แล้วปรบมือค่ะพี่แอลค่ะ
กระสอบนี้ อ่า มีผู้รับไปแล้วตบมืออีกแล้
ปรบมือนะคะ
วอ่า
ลูกค้าค่ะ อุ้ยกำลังมาสีลอง
คุ้มนู มันหลากหลายลูกค้าจ๋าคำว่าหลากหลายนี่หมายถึงว่า
จ้ะ
มันมันมีสามแบบ
เนาะคือมันรวมเลย
มันมีสามแบบในกระสอบเดียวกันลูกค้าจะหายากนะ
ครบจบที่เดียว
ปกติของเราจะมีเป็นผ้า วาสติหนา
อ่ะ
และก็
ก็คือสักการะเลย
สกาก็สักหลาดเลย แล้วก็หนาแล้วก็หนาปานกลาง
อ่ะ
จะมีแบบสองแบบแยกแต่ที่นี้
ค่ะ ใช ค่ะ
มันร่วมกันหมดเลยอะลูกค้าจ๋า
เขารวมรวมให้เลย อุ้ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
รวมๆมา ตุ้มๆมานะคะป้าสี
คือคืออันคือคือครับบิ๊กไบปะ
ได้อยู่
คือปะได้ปะ
คือคือใส่เราเป็นนางรถสองแถวอะ
โอ้ยจบแล้ว
อ่ะ
จบแล้ววาซิตี้หนู
เป็นซิปมีมาเป็นกระดุมมีมาโทนสีหลากหลายค่ะ
ค่ะ
หลากหลายหลากสไตล์เรื่องไซส์ก็บ้านเรานะคะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสุดคุ้มมาก
ไซส์ก็ไม่ได้เล็กมาก ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
อุ้ย แชมเปี้ยน
ผ้าฮอตแบรนด์เยอะอยู่นะ
แชมเปี้ยนสวยมากเลย
ที่เจอเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม
อ่าหน้าหนูเป็นแชมเปี้ยน
แล้วก็เป็นอ่า
ซาร่า
ซาร่า
แล้วก็ที่หนูใส่อยู่จะเป็น
อ่า
เอ็น เอฟ แอล
เออ แล้วก็
นะคะ
แก๊ป เออ แล้วก็
เออเออเออยังอีกบันเนียว
เออ ซอยกันไหมซอยกันค่ะแม่เออจำอะไรซอยกันเด้
เอาไม่ยังอีกบันเนียว ซอยกันไหมท่านผู้ชม
ส่วนมากก็จะเจอแบบ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะที่เราเจอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีเป็นแบรนด์หลากหลาย บางตัวลูกค้าอาจจะรู้จักนะคะ
หลักของเขา
เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูเรื่องแบรนด์อีกรอบ
อุ้ยก็สวยแท้
อ่าแต่ทางนี้ทางนั้นมีเปอร์เซ็นต์เสียหายค่ะ เปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
ถ้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
อุ้ยสวย อา
รูป่แบบเราได้ หลากหลายหลากสไตล์เราได้
ค่ะ ป๊าด
อ่ะกระสอบนี้มีลูกค้า เอฟ ไปแล้ว
อ่า
มีแค่กระสอบนี้
กระสอบเดียวเท่านั้นนั้นนั้นพี่เอวคือหมอกับพี่เอวแท่นี้
ใช่ ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าโอ้ได้ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนพลาดพลาดกระสอบนี้
สี่สิบหกกรัม อ่ะ
เรามีเป็นงาน เอ พี
อ่า ได้เหมือนกัน
มีเป็นงานอเมริกา
ค่ะ
มีเป็นงานญี่ปุ่น
ได้ค่ะ
ทักมาได้
อ่า
ทักมาได้เรามีเป็นกระสอบใหม่แต่ว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะคะ
มีหลากหลายมีหลากหลาย อุ้ยสวยอ่ะ
งานคือกัน
สวย
แต่อาจจะมีสองเนื้อผ้าเนาะอันนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งเลยนะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะ
ค่ะพูดคุยกันได้นะคะ
จ้ะ
หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์แอลก็ได
ค่ะอ่า
้ นะคะ
ได้หมดนะคะได้หมด่นะคะ
ใช ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ
เธอค่าเดียวนะคะ
โอ้ยแล้วก็เตะใส่ประตูเจ้าของเลยเด้อ
เอาคนว่ามันห้าเล่ไหมมันห้าเล่บ่นี่แต่ที่
แม่นบ่
บ่แมน
บ่แม่น yellow
เมืองที่แรกมันห้าเล่
อ่าน yellow อยู่นั่นนะคะลูกค้าค่ะ
มากะแดงๆสีส้มๆนะคะดีใจ
ตัวนี้หล่อมากอะ อยากได้ตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะคืนแล้วเด้อ
บางตัวนี้เอาแบบ
คืนแล้วเด้อ
ทรงได้นะ เอาไปให้เขาขายตัวหน่อยนิดนึง
ค่ะ ใช
ทรงได้สไตล์ได้นะคะ
่
รูปทรงรูปแบบของเขาไม่จำเจไม่ซ้ำแบบด้วย
อ่านะคะ
ยิ่งเป็นหมวดนี้ไม่จำเป็นต้องหนาวขายได้เลยนะคะ
อ่ะ
นี่เป็นของ ยู เอส เลย
บางคนบางคนก็จะเรียกอะไรนะคะพี่อ๋อแจ็คเก็ตเบสบอลอ่าเป็นงานเบสบอลนะเราก็จะเรียก
ยู เอส เอ ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณประมาณประมาณ ใช่ค่ะ
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะขอบคุณพี่ออนอุมานะคะ
วาซิตี้นะคะ อุ้ย
ที่แชร์ให้นะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะคะ ลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าบางครั้งนะคะลูกค้าคะรูปแบบของเขานี่ยิ่งเป็นผ้ามือสองของ
ค่ะ
BUC ค่ะ รูปแบบไม่ซ้ำแบบไม่จำเจด้วย
ใช่แล้ว
นะคะ แบบหลากหลายยิ่งเป็นแบรนด์นะเป็นของ
อ่า
ยู เอสเอ
มิกกี้
ด้วย มีเกียร์มาของยู
มิกกี้ค่ะโอ้จะได้
เอส ยู เอส
เออบอได้ให้เบิงเลยนะคะ
ยู เอสยู
made in ยู
เอส เอ
เอส เอนะคะลูกค้าค่ะ
ยู เอสเอ นะคะลูกค้าค่ะยู เอส เอ นะคะ ยู เอส เอ ค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วบ้านนอกเขายู
สวยมากเลย
เอส เอ คนนี้เนาะ
<laughs> มาแล้วดอก ถ้าจะอยู่ ยู เอส ผลถ้าได้บินมาไทยดอกนะคะลูกค้าค่ะ
เขียวมี
อ่ะ
แดงมา
อ่ะ
ดำเทาน้ำเงินส้มปนแดงแดงเขียวปนสมมาเหมือ
อ่ะ ป๊า ด เรียกได้ว่ารวมรวมค้าค้ามาให้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ หลากหลายเอาง่ายๆหลากหลายหลากส่ไตล์ราคาเราก็คุ้มนะคะเกรด A ด้วย
ใช มันคุ้มนะคะทุกคนค่ะอีฟไปก่อน
ใช่ค่ะเกรด
อีฟตัวนี้ไปก่อน
A ด้วยนะคะ
อู้อันนี้เป็นแขนหนัง แขนหนังก็สวยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าสักหลาดนะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
โอ้สูงกว่าตากล้อง ตากล้องวะ
แขนหนังก็ถือว่าคุ้มนะ
เอาหยุบลงแหน่ตากล้องวะ
แขนหนังก็ถือว่าคุ้มนะ เวลาเราไปทำราคานี่เราสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลย
ค่ะ ใช่เหลว
เอาไปอัพทำราคาได้เลยนะคะสำหรับตัวแขนหนังนะคะ
อ่าแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างอย่างที่แจ้งนะคะ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าค่ะ
ขาดเปื้อนดำเนาะมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจมีบ้างนะคะ เป็นงานมือสองเนาะ
ค่ะค่ะ อันนี้เราก็ประมาณการเนาะ
อ่ะ ไม่ประมาณแล้วค่ะพี่เยาค่ะ
หมดเลย
ทุกทุกตัว
โปรโมชั่นใจดี
ปิดท้ายด้วย
รีให้เห็นทุกตัวนะคะ
ปิดท้ายด้วยพี่เยาค่ะ แบทแมนค่ะบู๊ยมีหอดแบทแมน
ป้า แบทแมน
ข้างหน้าว่าหล่อแล้ว ต้องเจอข้างหลัง
ค่ะ
นี่เลยนะคะลูกค้าค่ะข้างหลัง
ใช่ค่ะอ่ะโอเคค่ะ ลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตวาซิตี้
ค่ะ
บางค่ะ บวกหนาปานกลางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บวกเป็นเนื้อผ้าสักหลาดนะลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆรวมๆมาหมดนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
อ่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าขอประมาณการก่อนเนาะอ่า
ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง
ตัว เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวเราคำนวณให้นะคะ
จ้ะ
ต่อต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บักก็เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ